สวัสดีครับอ่าจาก Boytoyrc มาคอมนะครับ วันนี้ test อ่า DJI Mini ทู นะครับ ชุดนี้ก่อนส่งให้พี่ธรกรนะครับ อันนี้นะครับอ่าช่องครับของพี่ลุงนะครับ ไปจังหวัดนครราชสีมานะครับลำนี้ก็ถือว่าสภาพสวยก็สวยเลยนะครับ ในระดับหนึ่งเลยแต่ว่ามันก็มีแค่แบบก็เนี่ยครับร่องรอยการนิดๆหน่อยๆของการใช้งานก็ต้องสังเกตดีนะครับ แล้วก็มีแค่แบตบวมนะครับอ่าน้องบอย take off รอ home point ก่อนเลยนะครับอ่า take off นะครับ อ่าเป็นร้อยไปแล้วนะครับ อ่าอันนี้ผมดิสผมดิสไว้แบบมันก็เลย อ่า home point มาแล้วครับ อ่าเนี่ยนะครับ ดู จี พี เอส ตรงนี้นะครับ อ่า ดู จี พี เอส ตรงนี้นะครับ โอเคครับ home point มาแล้วนะครับ เนี่ยครับ ผมตั้งไว้ปกตินะครับ ถ้าเป็นนี่มันก็เนี่ยครับ ไปได้ถึง โฟร์ เค ถูกไหมครับ อ่า นี่ผม อ่าผมเอาแค่เป็นพันแปดสิบ ผมเอาพันแปดสิบ สามสิบเฟรมนะครับ จะได้ถ่ายโอนภาพไปโพสต์ง่ายๆ อ่า โอเค เดี๋ยวพวกวิธีการใช้งานก็เดี๋ยวสอบถามพี่ลุงหำพร้อมอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมจะ อ่า เบื้องต้นให้ดู โอเคนะครับ เดี๋ยวเริ่ม record เลยครับ แดดเอาเรื่องครับพอดี <laughs> แต่เราจะเพิ่งกลับจากงานก็ตัวแสบนะครับ โอเค record ครับ อ่า ไปแล้วครับ ลมแรงนะครับ วันนี้ลมลมร้อนนะครับ อ่า ไปแล้วนะครับ ดึงขึ้นเลยครับ ภาพชัดมาก ตอนนี้ก็ความสูงอยู่ที่เอาให้เท่ากันเลยนะครับ อ่า โอเค หกสิบ นะครับ หกสิบ อ่า ความไกลอยู่ หกสิบ นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองซูมดูนะครับ ซูมก็ เนี่ยครับ ถ้าเราไม่นี่มันก็จะแผ่นเนี่ยแฟลชค้างครับ นะครับ นะครับ ปื๊ด อ่า ครับ zoom in โอเค zoom out นะครับ ปึ๊บ อ่า น้องบอล stop record ปึ๊บ ภาพนิ่งครับ โอเคครับ อ่า เดี๋ยวเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ อ่า มุมหนึ่งเลยเริ่มเนี่ยครับ กดอย่างนี้ทีนึงแล้วก็นะครับ record นะครับ มันชัดมากนะครับ เห็น เห็นรถแล้วครับ การ Mini ทู นะครับ ก็ยังจิ๋วแต่แจ๋วเหมือนเดิมนะครับ โอเค stop record นะครับ อ่า อันนี้ pan ลง เดี๋ยว pan ลงมาถ่ายมุมภาพนิ่งตรงนี้นะครับ ปึ๊บ โอเคครับ อ่า เดี๋ยวผมดูระยะ อาร์ ที เอส เนี่ยครับ จี พี เอส ก็ดูตรงนี้นะครับ เอาที่เยอะที่สุดตอนนี้ สิบเก้า ดวงนะครับ อ่า แบตสามสิบหกแล้วนะครับ เพราะว่าลำนี้ผม ผม อ่า ล้างค่าแบตไว้นะครับ ทั้งรีโมท เอ้ย ทั้งสามก้อนเลยครับ กลัวมันบวมนะครับ โอเคครับ Return to home ครับ
Return to home.
โอเค landing นะครับ เนี่ยครับ ถ้าเกิดเขาบอกว่า landing ปุ๊บเนี่ยครับ เราก็จะสามารถ control โดรนได้นะครับ ให้เขาลงมาใกล้ตรงจุดที่สุดนะครับ เพราะอย่างเนี่ย อย่างน้องบอย น้องบอย มันร้อนผม take off ใต้ตรงนะครับ บ้านนะครับ แล้วก็จะกันสามารถกันได้นะครับนะครับ เนี่ย Mini ทู มันก็ผมว่ามันก็ยังจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ ขนาดร้อนๆขนาดนี้ซึ่งร้อนมากนะครับ โอเคมาแล้วนะครับ อ่า stop return to home ปึ๊บปึ๊บอ่าเห็นไหมครับ มีอะไรก็ตามเรากดตัวนี้นะครับ เป็นการเป็นตัว pause แล้วอ่ะนี่ครับ โอเคครับ อ่านะครับ อันนี้เซ็นเซอร์ด้านล่างทำงานนะครับเซ็นเซอร์หน้าจอ ครับผมครับ สวัสดีครับ